เทรดทองได้เปรียบด้วย Broker เพื่อนๆทราบใช่ไหมครับว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงตลาด forex โดยตรงได้ เพราะมันเป็น Interbank Market หรือตลาดระหว่างธนาคาร กองทุนขนาดใหญ่ ซึ่งเราในฐานะรายย่อยจึงต้องเข้าเทรดผ่านตัวกลางอย่าง Broker นั่นเอง ซึ่งใครที่เคยเทรดหรือเทรดมานานก็จะรู้ดีว่าบางครั้งเวลาเราเข้าเทรดอาจจะมีอาการ spread ห่าง กราฟค้าง ถอนเงินก็ช้า ติดต่อ support ก็ยาก อาการพวกนี้มันเกิดจาก Broker ที่เราเลือกใช้ แมวอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองย้ายมาเทรดทองที่ Eightcap เพราะ spread ทองคำแคบมากๆ เฉลี่ยเพียงแค่ สิบสอง จุดเท่านั้น ไม่มีค่าคอมมิชชั่นทุกบัญชี ระบบกราฟเสถียร ส่งคำสั่งภายใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ วินาที ไม่เจอ spread ห่าง ได้จุดเข้าที่ดีทันใจ แมวลองใช้แล้วเทรดช่วงข่าวได้ ไม่มีปัญหาการลด leverage หรือการ reclose เลยสักนิด Broker นี้เปิดมาแล้ว สิบห้า ปี ปลอดภัยมีใบอนุญาตสามารถเทรดบน TradingView ก็ได้ แถมมีบริการ support ลูกค้ารองรับทั้งภาษาไทยและลาวเลย ถ้าอยากเทรดทองให้ได้เปรียบ ลองเริ่มต้นด้วยการย้ายมาเทรดที่ Eightcap ดูนะครับ